ไปไปไปหน่อยไป
ขอถามมีเมืองไหนบนด้ามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักหินด้วยไม่บอกว่าข้างไหน งามหาดสามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูเกาะแมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเลเห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหินคงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วปีหรือขนมไข่ ไอละสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเม่าข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปากไว สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อคนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม
เกี่ยวข้องกับเพลงนะครับบอกให้ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเพลงนะครับประเดิมเพลงกันเลยกันนะครับต้อนรับทุกคนเลยนะครับพิเศษนะครับขอเสียงปรบมือดังๆทีที่อ้าวนานๆทีมากก็คนมานะครับ รักเครื่องคันนี้ ของพี่เพิ่งออกมาใหม่ เจ้าสาวคราวใด น้องบอกว่าเธอทุกที เราเครื่องยังไม่ และใส่ถึงใจมี ใส่มีหนึ่งต้นปี คนดีเธอแล้วก็มา อ้าว แล้วเธอบอกอ้าว จะบอกน้ำมันคงต้องรอย ทางน้อยค่อยน้อย มันคงต้องเวียนมา ที่ใส่บอกเล็ก ของสีสลายสลาย ลองมาดูสักคราโอ้น้องว่า อ้าว ที่จากที่เกิดน้องบอกว่าเธอ ตาย ไม่เพียงสีได้ไหม ราคามันไม่กี่พัน เอาทอไปค่า เร็วกะย้อนเกียร์มากัน เป็นให้ทางคัน น้องนั้นคงรักพี่จัง อ้าว ตัวของพี่ ดังๆเลยนะอ้าว วันนี้มีตัง คงได้ดังรถแต่งของพี่ ขอเสียงคนชอบเครถแต่งดังๆที่ที่อ้าวชะเออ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  ที่ที่สาติเกิลน้องบอกว่าเธอตายไม่เป็นสีได้ไหม ราคามันไม่กี่พัน เอาทอใบผ้าเลวกับยนเกียบมากัน เองให้ทางกัน น้องนั้นคงรักพี่จัง ตัวของพี่ อยากอีทำทางนั้น อยากอีแต่งเหมือนกัน แต่พี่ไม่มี เราเมื่อพี่มันน้อยสติเกอร์สติทาง วันนี้มีตัง คงได้ดังรถแต่งของพี่ วันนี้มีตัง คงได้นั่งรถแต่งของพี่ ขอบคุณมากขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ เขาบอกว่าวันนี้มีตังคงในหนังในเราแต่งของผีนะครับ ไม่ปลื้มครับเรายังตรงนี้วิชาเรามีนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับทำจ้ามโลเมื่อกันนั้นนี่เร็วใจครับบ้านเร็วนะครับเราวิชาช่างยนต์ตรงนี้นะครับใช้วิชาเป็นประโยชน์ ก็บอกเราเต็งในยุห้าครับแต่ว่าเราอย่างเบียร์ครับ เราเต็งอาจจะตกบางสิ่งบางอย่างแต่เราเจอไปกี้มันกันแต่ว่า ห้าเบียร์อยากที่เจอไปกี้ได้เลยครับ เราไม่แต่ว่าห้าเบียร์อยากที่เจอไปกี้ได้อยากจะบาดไปเจอไรกับถ้าเคยตบได้แต่ยังมาตบกับผมประมาณอย่างวันเลย ฮะ เจอไรก็ ก็บอกว่าวันไหนมีตัง คงได้หนังเมียเต็งของพี่ <laughs> ก็บอกเราเต็งเจอหาแต่เมียเต็งอายุห้าอยากครับ ยังแต่เมียตามไป <laughs> ลำบาก โต๊ะไหนที่มีสองเมียบ้างครับช่วยยกมือหน่อยครับ โต๊ะที่มีสองเมียแล้วก็พาเมียมาด้วยนะครับ ตอนเดียวมาเต้นหน้าเวทีเลยตอนเดียวพาเมียมากันสองคนมาเต้นหน้าเวทีตอนเดียวผมมารางวัลเจอเบียร์ให้ลังหนึ่งตอนเดียว แต่ว่าเล่บัตรประชาชนกันเล่กันเล่กันวันเอาคุณเดียวกันไหม ป้าน้องเจ้าว่าเราเกลือเยอะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ รักเศร้าคลองอะไรก็ คลองชี่คลองชี่ว้าว ก็เขียนมาแล้ว ไม่ทราบว่าต้นไหนเขียนว่ารักษาคลองชีครับ ต้นข้างหน้านะครับ ฮะ โรไปถึงรถป้อมมันต้นเนาะ <laughs> พอดีแฟนอยู่คลองชีนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวก็สืบนามสกุลหน่อยครับว่าบ้านอยู่ไหนนะครับ ขี้กลาดแล้วผมเว้นวันอยู่คลองชีนะครับ ไว้ชีพเด็กตะโกนนิดโลลาว <laughs> อ้าวเดี๋ยวฟังไปนี้นะครับวัฒนธรรมมันโรนะครับสเปงกันเลยกันนะครับบอกให้คนรักนักลุงมโนรานะครับศิลปะท้องถิ่นของพัทลุงเลยครับปากใต้ของเราตรงนี้นะครับพี่น้องชาวสงขลาก็ช่วยอนุรักษ์ไปด้วยนะครับนะอย่างเองนั่งลุงสักเพลงกันเลยบอกให้ทุกๆคนนะครับด้วยความรักด้วยนะครับ อ่ะบอกให้คนรักนั่งตะลุงกันเลยกันนะครับความสุขนี้ขอให้มีกับทุกคนด้วยนะครับ เมื่อหมดไปจากสวนในป่าเขียวทอม หมูซากนางเล นั่งครอง หอมกลิ่น นุ่มจา ว่าปลื้มบางว่างนี้คนดีเรียนราม ผู้ได้ขาวคนงาม ไปเป็นดาวสาวมหาลัย ว่าเข้าดาวออกไป เราว่าเศร้าตายเอ้าเมืองสะตอน้องไปทำตัวอ้อรอไปลงเข้ายอคนกลัว เลือนน้ำชุบเมฆดาเก่งไตปลาน้องลืมพาทน น้องลืมนั่งโล น้องลืมโนรา เอ้าเห็นภาพในปอง ต้องใจได้เห็นกับตาน้องเป็นนางเอกว่านางอา น้องเป็นดาราวีซีดี ว่าพี่คิดไม่ถึงตาลืมว่าเราไม่คนดีพ่อแม่ของน้องของมานาซีเหลือใส่คนดี จำพอได้ เอ้าพอนั่งลงเงียบ ไม่มีใครนั่งเลยนั่งโน รา ลบมาตะนองเลิกเป็นนางเองนางอา ขอให้น้องลบมา มาเป็นดารานั่งตาโล ขอบคุณนะครับสำหรับพี่บ่าววิธานวีรชนด้วยนะครับ เป็นพี่บ่าวของผมนะครับตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่อัลบั้มซีดีโลกกำลังจะออกมานะครับนะ ในก้าวเป็นที่เขาที่นี้ด้วยครับฝากพี่ๆทุกคนเลยครับเพื่อนๆด้วยนะครับนะอ้าว อ้าวเห็นภาพในปองตกใจได้เห็นกับตา เราเป็นดาราปีสีดี ที่คิดไม่เจอ ตาเลือรไม้คนดีพ่อแม่ของน้องพ่อวานาสี แล้วใส่คนเดียวจำได้ ก็นั่งลุงเงียบเสียงเหลือใจเพียงว่ารูปนั่งออกป่าตายบ้านเราละมันเงาจัง ไม่มีใครนั่งเลยนั่งโน รา ลับมาตะน้องเลิกเป็นนางเอกนางอา ขอให้น้องลับมา มาเป็นดารานั่งตาโล ลับมาตาน้องอ้าวเลิกเป็นนางเอกนางอา ขอให้น้องลับมา มาเป็นดารานั่งตาโล ขอบคุณมากนะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแดนเซอร์กันข้างหน้านะครับ วันนี้เลยใจมาถึงเห็นตกใจเม็ดเลย <laughs> มาแต่บัดลุงโนไปบ้าผม ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับตานกำนันนะครับเลยใจไม่รู้ยกอยู่ไหนแล้วต้นโมกเสร็จแล้วก็โป้นะครับวันนี้ขอบคุณมากวันก่อนงานชาปนกิจการใช้ใจนะครับไม่ได้ไปวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับแสดงความเสียใจตรงนี้ด้วยนะครับขออนุญาตอ่าขอให้กับอาทางกำนันนะครับดำรงอยู่กับพี่น้องจากก็โปตลอดไปกันแล้วกันนะครับนะ มากับใครลบลองมาปุ้มตัวเดียว <laughs> ลบลองมาปุ้มตัวเดียว <laughs> อ่ะขอบคุณมากแดนเซอร์กันเลยกันนะครับเดี๋ยวเพลงนี้นะครับก็อยากจะมอบให้สำหรับพี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ขอให้รักประเทศไทยกันนานๆเลยครับรักประเทศไทย คงที่ยังชีวีนะครับมอบให้กับประเทศไทยหมดตรงนี้นะครับเพราะว่าปัญหาก็มีมากเรื่องการเมืองการเบสนะครับผมก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวแต่อยากจะอย่างเดียวคืออยากจะ มอบว่าใจว่าผมเป็นคนหนึ่งที่รักประเทศไทยเหมือนกับบางคนนะครับหรือว่าเหมือนกับทุกคนตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆกันเลยกันนึกถึงมองให้สำหรับทุกคนกันเลยกันแล้วก็คนที่เคยผ่านชีวิตทหารมาด้วยนะครับนะนึกถึงสักเพลงกันเลยกันนะครับ ตอนหัวคำคำที่นางรำพันถึงนองเพราะใจเพียงยังคอ นางมองแลดวงจันทร์ คืนนี้นางสาวกินข้าวไม่ได้ทั้งวันคิดถึงดวงตะวันที่ลาหายจากขอบฟ้า เมื่อนี้บาตายที่นอนคายอยู่สองสามวันเด็กจึงตอนสร้างน้ำด้วยกัน โนช่วยฟัน ใจยา เตนอกที่ห้องเหมือนยารงมาบังตาตะวันเริ่มหลับคอฟ้า